จูบ หอยหน้าได้พี่น้องเนี่ย เขาสิแกงนะพี่น้อง โขลกข้าวเบือ ให้ละเอียด อืมขัวเลยบ่ นี่ โอ้น่ากินมากนะ เจ็บๆโอ้ยกล่องก็ตกหม้อซะเนาะ นะฮะ อ่ะจากนั้นก็จะเอาหม้อลงแล้วก็เสิร์ฟแล้วครับ แกงหอย โขลก น้ำพริกก่อนโอ้ยโขลกพริกก่อนเกิดเครื่องก่อนเนาะ คือบ่ทุบเอา
แต่ลม
นี่เด้อพี่น้องขาดบ่ได้ เกินหยังก่อน ข้าว ข้าวเบือ ข้าวเบือ โขลกพริกกับข่าก่อน โขลกข้าวเบือนำ โขลกข้าวเบือ ให้ละเอียด แกงหอยขมใส่บักบวบป่ะ
อืม
ใส่บวบนั่นมันบ่
นั่น
โขลกให้ละเอียดเลยนะ อ่ะพี่น้อง เสียมดำโขลกแล้วแล้วกัน นี่พี่น้องเครื่องเด้อ เครื่องแกงบักหอยพี่น้อง จะสิมี ข้าวเบือหรือข้าวข้าวเหนียวแช่ไว้ ใส่พริกใส่ข้าวคั่วเอาน้ำเทลงไป ก็สิได้เอาน้ำมาเป็นน้ำแกง แกงหอยนะฮะ นะฮะ หอยขมหอยจูบ หอยหน้าได้พี่น้องเนี่ย เขาสิแกงนะพี่น้อง นะฮะ ไฟแดงจึงครึ่ง ได้ที่แล้ว
แถวไม่สุกเลย
อืมขัวเลยบ่ นี่ รอให้มันเดือดนะฮะแต่ก็จะปรุงเด้อพี่น้อง ปลาร้าอะไรเนี่ย
บ่บอก
แม่สิริพรอภัย <laughs> ที่ลงไปหนึ่งขวด เอาเลยซื้อแล้วพี่น้อง น้ำปลาร้า
บ่บอกอีห่อ
โอเค น้ำปลาร้า บักจุดีก็นอนซื้ออยู่บนหลังไกลๆพี่น้อง ผงนัว
บ่ได้สปอนเซอร์
ผงนัวลงไป
ไม่เฝ้า
นะครับยังไม่ปรุงเนาะ
พริก บ่ติด
ต้องคนบ่อยๆเพราะว่าข้าวเหนียวมันจะติด เดี๋ยวมันก็สุกให้มันเดือดก่อนนะพี่น้อง เอาบักหอยลงเร็วมันก็สิ รีดเดี๋ยวพี่น้อง ให้น้ำมันร้อนแล้วก่อนจะเอาหอยขมลง นะฮะ ผงนัวพี่น้องขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ก็แม่นผงนัวนี่ล่ะ หนึ่งรสดำ
แล้วแล้วเลย
<laughs> อืม ปรุงตัวเดียว
มันสุกแล้วเป็นยังไง
มารสชาติ
แซ่บแซ่บ
เข้มข้น ต่อไปก็เอาหอยลงล่ะพี่น้องมันเดือดละ นี่หอยนะไปงมมาเด้อพี่น้อง <laughs> งมมาแสะ ซูมเข้ามาแกะเบิ่งเงินบ่ พอ มันได้ที่แล้วมันจะง่วนนะฮะมันง่วนมันจะมีความเหนียวจาก ข้าวเบือหรือว่าข้าวเหนียวเรานะภาษาอีสานเรียกว่าข้าวเบือนะพี่น้อง เห็นไหมครับเพื่อน เนี่ยมันจะเข้มข้นนะฮะ ใส่หอยลงไป นะฮะแล้วก็จะตามด้วย ผักนะฮะ ผักของเชฟดำมีอะไรบ้างฮะ อีเลิศนะผักอีเลิศหรือโหระพาเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ไม่เลือก
ผักอีเลิศแหละพี่น้อง <laughs> ผักอีเลิศหรืออ่าชะพูนะฮะ หอม หอมต้นนะฮะ นะหอมต้น แล้วก็บวบนะฮะมันก็มีแต่แนวแสบๆเลยพี่น้อง บวบนะฮะ บวบหอม เข้ากันดีครับพี่น้อง นะฮะ ใส่ลงไปเลยหนึ่งส่วนนะฮะใส่หมดแล้วนะมันก็จะ
การบักหอย
ยุบตัวลงไปนะรวมความร้อนนะครับ
เรื่องหอยจ่อย <laughs>
ย่านบักหอยจ่อยนะพี่น้องอย่าอย่าขวดด่วนเนี่ย บักหอยมันจะจ่อยก่อนนะฮะ ด้วย คุณตู่นะ
เอา
ผักอย่างคือแมงลักเนาะแมงลักเนาะ
ไปดู
แมงลักเนี่ย อ๋อมันจะได้ความหวานจากผักนะ
จบ
นะฮะรอให้ผักมันยุบตัวนะ คนจังน้อยอย่าคนแห้งนะ ก็เสร็จนะฮะ ให้ ใบชะพูมันละลายครับ เสร็จก็สูตรง่ายๆนะครับแกงหอยบ้านๆ สูตรบ้านๆง่ายๆครับแซ่บๆนะฮะ นี่เห็นไหมพี่น้อง หอม นะโอเคครับ โอ้น่ากินมากนะ เจ็บๆโอ้ยกล่องก็ตกหม้อซะเนาะ นะฮะ อ่ะจากนั้นก็จะเอาหม้อลงแล้วก็เสิร์ฟแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคุณน้ำเต้าชิมชาแนลยูทูบครับแกงหอยบ้านๆสูตรเชฟดำนะฮะนี่ <laughs> กำลังรังสรรค์ลีลาอยู่นี่นะ
เฮ้ย
เชฟดำนะฮะ
อืม
โอเคครับ
สุกมันจังเหนียว
ก่อนคลิปหน้าพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มแซ่บนะฮะ